อันนี้นะครับเป็นรอกตีเหยื่อปลอมนะครับตัวใหม่ของทาง Pioneer ที่กำลังฮิตมากเลยนะครับในโซเชียลตอนนี้ก็คือรุ่นนี้เลยเจ้า Pioneer นะครับ Lito นะครับ Lito ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าทำออกมาสีสันเนี่ยแสบตาเลยสวยงามนะครับมาในสีเขียวมิ้นท์แบบนี้เลย ตัดกับเฟรมนะครับที่เป็นตัวกลางสีดำแบบนี้นะเห็นไหมดีไซน์เขาสวยเท่มากเลย แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีโลโก้นะครับ Lito แบบนี้ตัวนี้นะครับปรับหน่วงเป็นระบบแม่เหล็กนะ มาด้วยรอบ 7.3 นะครับ ตัวแขนเนี่ยเป็นแขนลายคาร์บอนเท่ๆเลย น้ำหนักเบานะครับ ตัว knob เนี่ยเป็นทำการแบบลดน้ำหนักนะครับ ใส่แบบไซส์เล็กๆสำหรับงานเคาะเลย ตีเหยื่อปลอมเนี่ยชอบมาก เอาไว้สำหรับเคาะกระพงก็ได้นะ ตีเหยื่อปลอมก็ได้ ปรับคอน spool นะครับ มีโลโก้แบบ Pioneer แบบนี้ด้วย ตัวนี้นะครับความพิเศษเนี่ยอยู่ที่ลูกปืนรอกนะครับ ลูกปืนตัวนี้เป็นลูกปืนซิ่งมาแล้วนะครับ ใส่ลูกปืนเซรามิกมาแล้วนะครับ เป็น semi เซรามิกนะไทยแกะให้ดู ด้านในนะครับ spool นะครับจะมีการเจาะไล่เบาสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหม แล้วก็ตัวเกียร์สายนะครับ จะเป็น shape แบบสามเหลี่ยมอิสระนะครับทรงสายเนี่ยได้ไกลเลยทีเดียว ปรับหน่วงนะครับ ด้านข้างเป็นระบบแม่เหล็กปรับได้ถึง 10 ระดับ 10 จุดแบบนี้นะ สวยงามมากน่าใช้นะครับ ที่สำคัญมีกิ๊กเสียงด้วย กิ๊กเสียงปลาลากเนี่ยลั่นมากนะครับ ดึงดูดให้แบบอยากจะตกปลามากเลยนะ เสียงนี่เล้ามากนะครับ ดังสุดๆ เรามาดูภายในกันบ้างว่ามีอะไรนะครับ เปิดฝาข้างนะครับ เราเปิดกันด้านนี้ เราจะเขียนไว้เลยว่า Open นะครับ เราดึงออกมาปุ๊บ แล้วค่อยๆนะครับ ดึงออกมาตรงๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับ ปรับหน่วงระบบแม่เหล็กตามที่นาไทยบอกนะครับ มีแม่เหล็กนะครับถึง 8 เมตรนะครับ บน 8 ล่าง 8 นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ เห็นสีส้มๆไหม แน่นอนครับ ตัวนี้เป็น semi เซรามิกนะครับสองฝั่งเลยแบบนี้ทำให้รอกนะครับ ตีได้ลื่น ตีได้ไกลนะครับ smooth มากขึ้นที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เล่นน้ำเค็มได้ด้วยนะทนมากเลยทีเดียว ส่วนลูกปืนตัวอื่นในรอกนะครับเขาจะใช้ลูกปืนเกรดดีนะ เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับเขาจะเขียนไว้เลยนี่ เป็นลูกปืนนะครับสแตนเลส4บวก1ตลับนะครับ แล้วก็ 2 ตลับเนี่ยเป็นเซรามิกบอลนะครับ ball bearing น่าใช้มากนะครับผ้าเบรกตัวนี้นะครับเป็น Extreme นะครับ Extreme Tournament นะครับคาร์บอน disc brake นะครับเป็นผ้าเบรกตัวหนึ่งที่ เขาเรียกว่า smooth นะครับของทางฝั่ง Pioneer ที่เขาคิดค้นขึ้นมานะเหมาะสำหรับการตกปลา น้ำหนักรอกเนี่ยเบามาก 149 กรัมเองนะครับ ประมาณขีดครึ่งนะครับ เบาจริง ๆ นะ แล้วก็จุดวางลูกปืนรอกก็จะประมาณนี้เห็นไหมสุดเจ๋งนะครับ น่าใช้เลยทีเดียว ใครอยากได้นะครับ รีบจัดเลยในตะกร้า TikTok นะครับ วันนี้นะไทยมากับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ร้าน The Fisher เท่านั้นนะครับ ใครที่ซื้อนะครับ เจ้ารอก Pioneer นะครับ Lito ตัวนี้นะไทยมีอยู่แค่ 20 ตัวนะครับ มีซ้ายมีขวานะครับนะไทยแถมนี่ให้เลย สายหน้านะครับของทาง Pioneer ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ตัว 40 ปอนด์นะครับ 40 ปอนด์ 10 เมตรนะครับ แถมให้ไปใช้กันนะครับนะ ใครอยากได้นะครับรอกสวยๆ ตีเหยื่อเบาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลื่นด้วยลื่นมากนะ เพราะว่าเขามีลูกปืนซิ่งมาแล้วนี่ ลูกปืนแต่งแบบนี้มาแล้ว มั่นใจได้เลยนะครับว่าตีไกลแถมยังมีนี่ด้วย เกือบลืมนี่ ขาดไม่ได้เลยนะครับสองสิ่งนี้นะที่เขาปรับปรุงมาใหม่ก็คือ ใบประกันนะครับจากทาง Pioneer ให้ด้วยประกันรอกนะครับ1ปีเต็มนะครับซื้อไปแล้วอย่าลืมนะครับลงทะเบียนการรับประกันนะครับแล้วก็ยังมีอะไหล่สำรองให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวหนอนนะครับหางปลาตัวปิดตัวนี้นะครับปิดเขาควายมีหมดเลยนะครับสปริงก็มีนะใช้กันยาวๆมีประกันด้วยมีอะไหล่รอกด้วยนะครับสำรองคุ้มสุดๆนะครับในราคา 1,890 บาทนะครับจัดได้เลยนะครับในตะกร้า TikTok นะครับร้าน Thefisher นะซื้อวันนี้นะครับแถมอันนี้ให้ด้วยนะมีอยู่แค่จำนวนจำกัดนะครับแค่20คนแรกเท่านั้นฝากด้วยนะครับกับรอก Lito ตัวใหม่ของทาง Pioneer ครับตัวนี้สวยจริงน่าใช้มากขอบคุณครับ